หลายเถาะปะติ <laughs> คุณสิริสั่งแล้วเด้อ เป็นครั้งแรกไปส่งหลาน ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวท่าแขก นครพนม นครพนมท่าแขก เคยไปแต่หนองคายเนาะ ปลุกให้ลุกได้ว่าติจ้า <laughs> สิฮอดแล้วเด้อว่า
ส่งผิดหม่องนี่ติ ส่งลงเรือนี่ติ
เมื่อฮอดบ้านแล้วจั่งโอนเงินให้มันซื้อเอาเป๊ปซี่อีหนึ่งนะ
จ้ะ
บอกว่าไปนั้นบ่มีห้างว่าสิบ่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านห้าง บักเต้าแม่งว่าไปห้างซะก่อนบ่แม่เอานะ <laughs> บักอันนี้ได้ยินคำว่าห้างบ่ได้เด้อ หูสั่นสองรองเด้
มันอยากซื้อใบเบดเด้อ
แม่นหยังใบเบด
ใบเบดอันอีหยัง อันแนวเล่นที่มันดึงใส่อันนั้น คอกอันนั้นมันหมุนๆ ตีกันน่ะ
โอ้ เศร้า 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 อ่ะ แม่นหยัง แม่นหยัง เขา โอ้ย เขาเกียร์ถอยบ่ สะพอมันเบรกใส่ มันน้องแก๊กๆ ใส่ จะตำมัน กูเตี้ยนี่ แนวใดเนาะ สมองนี่เนาะ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ไป โอ้ รถพ่วงได้ทางหลังก้นมา 1.5 กิโลเมตร ยังบ่ฮอดหนึ่งในนี่เนาะ <laughs> ผู้เดบันได พูดเห็นหลังคาแล้ว
หลังคาอยู่ขวามือ
อ้อมขึ้นบนบ่ โอ้ นี่มองเขาสิ
เออ อาคารมัน ไป น่าสิไปเลี้ยวต้นหน้าพุ่นบ่
เลี้ยวข้างหน้า มันมีทาง
เมื่อกี้
อยู่เกิน
อันนั้นนะลูก อันสถานีมันลูก ด่านคือหนองคายนี่แหละ อันนั้นด่าน เออ สะพานข้าม สะพานใหญ่ลูก หม่องแม่ความ ในที่จอดรถบุคคลเขาก็สิมีไป
นั่นน่ะ ใครเขาจอดทางในบ่รถอะจ๊ะ
นี่เด้ ตาม ขี่เข้าไปจนเขาเบรกพู้นแล้ว <laughs> เขาเบรกอยู่ไสเขาก็หยุดหั่น อย่าเพิ่งเบรกแต่หัวปี เราจะได้เดินไกล
400 เมตร เลี้ยวขวา
กำลังขวาอยู่จ้า พู้นด่านรถพ่วงไปทางซ้าย กินมันบีบแตรใส่ปู่เตี้ย มันย่านปู่เตี้ยถอยหลังไปตำมัน
รถอัน
พู้นเลย พู้นตรงไป
เข้าไปนี่นะ
เออ นี่แหละ ตรงไปเนี่ย ปู่เตี้ย เออ ส่วนบุคคลนี่ตรงไปนี่ เอ้า คือบ่มีหม่องจอดแล้วบัดนี้
ขี่เข้าทางในรถ
หืม
พู้นแล้ว นี่นะ
นี่เด้ นี่หม่องจอด อันนี้ปู่เตี้ย
เขาให้ขี่เขาเอาของไปลงข้างในเลยก็ได้จ้ะ
หืม แม่นบ่
จ้ะ แม่น
ใส่ แม่นบ่จ๊ะ เอาไปลงใส่
นั่นจ้ะ อันเขาให้จอดลง
ทางไหน ขวาบ่หรือทางไหน
ก็ส่วนบุคคลนี่ไง
เออ เอาไป รถส่วนบุคคล ส่วนบุคคลมันสิให้ขวมไปบ่ปู่เตี้ย มีหม่องเลี้ยวขวาไปอยู่บ่
สิวนออกมาอยู่นี่สิวนออกมา
เออแม่นบ่ ไปดู
เกิดฝนตกแดดออกเฮาก็เข้าเฮาก็บ่ส่งคนในชานศาลาบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
นี่เด้วนออกมานี่เด้อันนั้นเข้าไปด้านบาดนี้
เออ เออเฮาก็บ่เข้าไปแล้วเนาะ เลี้ยวขวาไป
เออนี่เด้ซั่น อันมันสิเข้าไปด้าน
เออ เออ
เอาลงแถวนี้บ่
ไปจอดไสบัดนี้
จ้ะ จะถ่ายอยู่
โอ้เออ
เออเฮาก็สิไปจอดรถหั้นบัดเฮาจะย่างเข้ามา
เออเอาของซะก่อน อืม
เลีย พอแล้วลูก
ไป
มาเดี๋ยว
ปูเตี้ยเปิดล็อกให้แหน่ อืม อืม เอาจ้ามาเอาของเอียงแหน่ของจ้า โอ้คือหลายอันเถอะลูกขึ้นนักแต่อันนี้คือเสือเอาลงไหว มาเอาลงลูกกระเป๋ามาลงให้แม่หน่อย
ที่นั่งนะ
มานี่มานี่มานี่มาเนี่ยทางนี้เร็ว มานี่มานั่งนี่ นั่งลงเออเก่งมาก
มันหนักผงชูรส
คือนักแค่อันนี้แม่ว่าจนยกบ่ไหวจนได้เอาหมากอันนั้นออก
หนักผงชูรส
เบิดแล้วบอกเครื่องของ
วันนั้นนะ
เอางับลงอันนั้นของบักลาอันนั้นของบักลา อืม อืม อืมเอาปูเตี้ยเอารถเคลื่อนไป
แม่มีอันแม่มี500
ไปยัง
จะที่เอา
อยู่ในรถพุ่นแหละไปยัง
เงินให้เติ้ลจะมีแต่1,000แม่เอาทอนให้จ้า500
ก็ไปน้ำพุ่นแล้วไอ้น้ำรถพุ่นแหละกระเป๋ามาบ่ได้เอาลง ไปอันนั้นซะก่อนก็ได้ตัวไปเสียซะก่อน
จะไปจำ นาง
บ่มันอยู่นี่แหละอยู่นำแม่เนี่ย ไปนำแม่ไปลูกไป อืม อืม